นี่นาย นายรออะไรอ่ะ ถ้าถ้านายรอเขากลับมานะ เขาไม่กลับมาหรอกไอสัตว์เลิกรอได้เลยไอ้เหี้ย ดูอย่างกูนี่ ไม่ต้องรอเขาก็มาหา ที่รักคะเราอย่าไปสนใจไอ้บ้าดิเลย เราไปยิงคนกันเถอะนะ
อ่าได้เลยที่รักตามผมมาเลย
ไอ้เหี้ยพวกมึงทำไมต้องมาตอบย้ำกูด้วยกูออกไปยิงคนก็ได้สัตว์บ้าดีตรงนั้นอ่ะเออไม่ไหวแล้วเออระยะนี้กูก็จะยิงกันเลยวะแล้วสิบสองสิบสามกูก็จะยิงเออเออตายไปซะ ตายไอ้เหี้ย กูจะไม่ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ขอให้พวกมึงสองคนโดนยิงล้มกูจะไม่ไม่ชุบพวกมึงอย่างเด็ดขาดเลยเออ เออเออเหี้ย ทำทับใจกับพวกมึงเหลือเกิน เออ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ อีกสองตัวที่เหลือกูจะไม่พิทนแล้วสัตว์เฮ้ย เฮ้ยไปไหนหมดแล้วตัวนั้นอ่ะ เฮ้ยสัตว์ไอ้จีเกมนี้ไม่ไม่ต้องมีกูก็ได้แล้วมั้งเนี่ย ดูดิใช่เหี้ยไม่ต้องมีกูก็ได้สัตว์ กูก็เหมือนกับตัวประกอบที่ผ่านทางมาแค่นั้นเอง นี่พี่น้องหลามเข้าใจความรู้สึกพี่นะ แต่ว่าพี่ พี่ไม่เคยมีความรักเหรอหรือว่ายังไงคือพี่ก็น่าจะเข้าใจเวลาคนเขารักกันมันเป็นยังไงนะกูเข้าใจแต่กูไม่สน เฮ้ย น้องหลามนี่เหนื่อยใจกับพี่มากเลยนะ คือแบบ อะไรเนี่ยพี่พี่ก็ต้องฟังคนอื่นบ้างก็ต้องแบบเออแบบ คือแบบคนเป็นแฟนกันเนาะมันก็ต้องหวานกันหรือเปล่าพี่ แต่มึงเข้าใจไหมสัตว์มาหวานต่อหน้ากูเลยแบบเห็นแล้วมันช้ำใจมึงเข้าใจความรู้สึกกูตอนนี้ไหม ฮันแน่น้องราม เมื่อกี้มาบาดตอบรับพี่งั้นเหรอ <laughs> งั้นก็ ราดราดแบกเลย <laughs> เฮ้ยไม่เห็นสมดีไหมพี่พี่ไม่ลานน้องหลามได้ไหม น้องหลามพี่อะไรเลยพี่ น้องไม่ได้ผิดหรอก แต่พี่แค่รู้สึกหวั่นไส้เฉยๆ เฮ้ย ทำไมกูรู้สึกเหมือนตอนนี้กูกำลังหนึ่งเจ็ดอยู่เลยวะเป็นตอนนี้กูไปปริปักษ์ตั้งสามคนเลยนะเนี่ยนี่พี่ถ้าพี่ยังขืนล้านน้องหลามอีกรอบหนึ่งนะน้องหลามจะไม่ปล่อยพี่ไปอย่างเด็ดขาด ครับครับครับพี่พี่จะพยายามนะ ที่รัก
โอ้โห ว่าไงเจ้าเมียจ๋า
เห็นในรามนี่ไหม เราจับมันมาทำซาซิมิกันไหมพี่
อ้อ ความคิดที่รักก็ไม่เลวนะเดี๋ยวจบเกมนี้เราไปล่าหลามกัน
พี่ชายพี่ชายจะต้องหลามด้วยต้องหลามกำลังจะกลายเป็นอาหารส้มน้ำนา
นี่นะ ช่วยฉันด้วย ฉันยังมีแฟนที่ รอให้ฉันกลับไปหาอยู่
ที่รัก ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ คุณห้ามตายอย่างเด็ดขาดนะคะ คุณต้องกลับมาหาฉันให้ได้นะคะ
ผมสัญญาครับว่า ผมจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน <coughs> ขอร้องละช่วยฉันด้วย <coughs> ขอโทษนะ ที่ฉันช่วยนายไปไม่ได้ แต่ว่า
ดิฉันจะดูแลเบียร์ได้เอง ไม่ต้องเป็นห่วง
สัตว์ ผัวเขาเพิ่งตาย
มึงก็จะล่อเมียเขาเลยกันเหรอ
ให้อภัยไม่ได้ มึงจำเอาไว้เลยนะ ถ้าผัวเขาเพิ่งตายอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้าไปคุยกับเขา อย่าเพิ่งไปอะไรกับเขา รอให้เรื่องมันคลี่คลายรอให้เรื่องมันเบาบางอ่ะ แล้วมึงค่อยๆเข้าไปคุย เข้าใจไหม นี่นาย นายสอนอะไรคนคนนั้นน่ะ นายรู้ไหมคนคนนั้นเขาก็พูดไปงั้นนั่นแหละนะเขาไม่คิดจะมีแฟนหรอก
สัตว์
น้องหลาม มึงเข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่กูไม่อยากมีเว้ย กูอยากมี แต่มันไม่มีใครเอากูไง เป็นงั้นจริงเหรอพี่ น้องก็เหมือนกับพี่เลย เฮ้ย เห็นแก่ว่าเราเป็นคนโสดด้วยกัน หนูจะลืมเรื่องทั้งหมดแล้วกัน หนูจะมาชุบพี่ ถ้าพี่มีแฟนเมื่อไหร่อ่ะ บอกน้องด้วยนะ
กูว่าชาตินี้กูคงไม่ไม่มีแฟนแล้วละมั้ง
โอ้โห อะไรวะนั่น ขอโทษครับพระเจ้า ผมพูดผิดไปแล้ว ชาตินี้ผมต้องมีแฟนสิ นั่นแหละพี่ พี่ต้องแบบวันหนึ่งพี่ก็ต้องมีแฟนนะพี่ พี่ก็คงไม่ไม่โสดไปจนตายหรอกนะ เอาจริงๆแล้ว คิดไปคิดมาถึงเรื่องความตายแล้วก็ อาจจะเป็นไปก็ได้นะแบบ อาจจะโสดไปจนตายอย่างเนี้ย พี่ พี่เลิกคิดแบบนั้นได้แล้วนะ น้องหลามขอร้อง มันต้องมีสักคนหนึ่งแหละพี่ ที่กล้าเอาคนหน้าตาเหี้ยๆอย่างพี่อ่ะ สัตว์ อันนี้มึงปลอบใจกูหรือมึงตั้งใจด่ากูวะเนี่ย แต่ช่างมัน น้องได้คิดว่า จริง ๆ แล้วพี่ก็หล่อนะ แต่พี่ปัญญาอ่อนน่ะไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแพนด้า มึงเป็นสัตว์เลี้ยงกูนะ มึงจะมาตอบย้ำกูแบบนี้ไม่ได้ ไปกันเถอะพี่ชาย ตามน้องหลามมาเลยจ้า อย่าไปสนใจเรื่องที่ไอ้แพนด้าพูดเลย
มึงก็อีกคนหนึ่งไอ้หลาม
ขอโทษครับพี่ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมแค่หยอกหยอกๆเล่นน่ะ อย่าไปใส่ใจมาเลยนะพี่ แต่น้องดาพูดจริงนะพี่ พี่นี่ปัญญาอ่อนชิบหายเลย สัตว์ไอ้ด้า เมื่อไหร่มึงจะเลิกล้อเลียนกูสักที น้องหลามคิดว่าเมื่อไหร่ที่พี่เลิกปัญญาอ่อนน่ะไอ้ด้ามันก็จะเลิกล้อพี่เองนั่นแหละนะ แล้วเจอกันใหม่นะพี่
อืม คิดดูดีๆแล้ว
กูเลิกปัญญาอ่อนแม่งไม่ได้หรอกไอ้สัตว์
เฮ้ยตรงนั้น ไม่โดนไปเก็บ airdrop หน่อยดีกว่า เฮ้ยคิวซะด้วย สวยเลยจังหวะนี้ต้องไป ฟันหัว กันหมดแล้วเฮ้ยแต่ว่ารอก่อนพอชบได้เวลาออกไปพอชบออกไปพอชบอ้าวอะไรยังไม่อีกอ้าว แม่งอารมณ์เหมือนกับโกเคียวมามอบให้เขาเลยหรือเปล่าวะเนี่ย มันชบกันแล้วเพื่อนใช่สัตว์โกเคียวมามอบให้เขาจริงๆด้วย นี่พวกนายวิ่งกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเรายิงคนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะตามไปจ้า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 ไอ้เหี้ยไม่ไปเข้าหัวเลยวะจี้จี้จี้ แม่งหมดละ ได้เวลาตามเพื่อนไปแล้วสินะรอด้วยเพื่อนมาแล้วตามมาแล้วจ้าพวกนายจะไปกันที่ไหนหรือจ้าเราเข้าไปด้วยคนสิ ไหวกันหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนเพื่อนจะเจอคนมาแล้วเพื่อนชอบชักปืนว่าอยู่ไหนวะ ชอบ ชอบว่าเขาอยู่ตรงนั้น จิ้ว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 เข้าหัวได้ดิโอ้ยมึงไม่ตายสัส แม่งแม่งไม่เข้าใจว่าทำไมดีแล้วที่เข้าหัวแม่งไม่ตายอะถ้ากูโดนเองก็คงน่าจะแบบว่า ตายสัตว์เออ เวลากูยิงเขานี่มึงไม่เคยตายเลยนะแต่พอล้มหนึ่งแล้วเพื่อน มันเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกูโอ้ล้มสองเลยเหรอชุบได้แบบเอ้ยแต่ตรงนั้น ไม่ได้ พวกนายเราขอโทษนะแต่ว่าเราคงชุบแม่งไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้อ หมดตีกันเลยทีเดียว นี่พี่น้องดารู้ด้วยว่าพี่คิดอะไรอยู่อ่ะน้องก็ไม่ชอบเหมือนกันเสียงไก่เนี่ย แต่พี่อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยเรามาตั้งใจเล่นเกมกันเลยดีกว่านะพี่
เคเคถ้าน้องขอพี่ให้พี่ตั้งใจเล่นเกมพี่ก็จะตั้งใจเล่นเกมหรอมาดีตรงนั้นอื พี่จะแอบอยู่ตรงนี้แหละ
จิ้ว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 กอแตกไปสิจิ้ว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 ไปไปตายจิ้ว คอแตกหมดแล้วละมั้งนั่นอ่ะ ต้องแตกหมดแล้วแหละจิ้ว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  ยังจะมีอีกไหมฮะ เฮ้ยจะมีเปล่าวะจิ้วซูมซูมไม่โผล่มาเลยเหรอจ๊ะเฮ้ยแต่ว่าตรงนั้น เฮ้ยติดพื้นเฮ้ย ตรงนั้น ไม่ใช่เป็นวงก็มาเลยเลยต้องเข้าวงละ มาละเพื่อนมาเติมละจ้าเฮ้ยอยู่ในกระเมอตรงนั้น เฮ้ยตรงนั้น ไอ้วอเจาะไอ้ เจาะไอ้วอไปก่อนเลยไม่รู้อยู่หรือเปล่าแต่เจาะไปก่อนเฮ้ยแต่ตรงนั้นเฮ้ยจิ้ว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 กอแตกจิ้วจิ้วจิ้วเฮ้ยตรงนั้นจิ้ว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  เฮ้ยแต่ตรงนั้นโอ้ยจะมาตุยเพื่อนพี่กันเหรอตาไปซะ เฮ้ยแต่ว่ากระสุนโอ้กระสุนเหลือสิบนัด ต้องไปหากระสุนแล้ว อาชอบกระโดดเข้าบ้านอาชอบอืม มารับเพื่อนมาชุบแล้วแต่ว่าเฮ้ยตรงนั้นใจเย็น ขอซ้ำตัวตรงนี้ก่อน อืม ชุบเก็บของชุบ ขอเก็บของก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวไปชุบไม่ต้องเป็นห่วง มาแล้ว ไม่เป็นไรนะเพื่อน ไม่เป็นไร มึงดิสัตว์เฮียมัวแต่เก็บของอยู่นั่นแหละนะ แม่งจริงๆชุบกูก่อนแล้วค่อยไปเก็บของก็ได้ เฮ้ยอย่าว่ากันแบบนั้นสิ ถึงยังไงนายก็ยังมีชีวิตอยู่นะ เออ ช่างมันเถอะ ลืมเรื่องนี้ไปซะ เคเค งั้นเราจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้แต่ว่าเพื่อนตรงนั้น เรามาชุบนายแล้วจ้า เฮ้ยแต่ตรงนั้นใช่มันมาแล้วขอโทษนะเพื่อนลืมชุบด้วยสวย เฮ้ยตรงนั้น ชเวบชเวบจิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วเฮ้ยตายวอลแล้วเฮ้ยมีระเบิดอยู่วันนี้ไปกินซะชอบชาร์จแล้วก็ปาจิ้ว ไอ้เหี้ยเบี้ยว เฮ้ยนี่เหลือเราสองหนึ่งแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย น้องได้คิดว่าพี่ไม่ไหวหรอกนะพี่มันกากเฮ้ยน้องอย่ามาพูดแบบนี้กับพี่สิ ถึงพี่จะกากจริงอ่ะแต่น้องก็เป็นคนมาทำแบบนี้พี่แต่ตรงนั้นชอบอันนั้นอันนั้นฝ่าบาทพี่ก็จะสู้